สวัสดีบ่ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อเช้านี่ก็ พ่อเพิ่นมาต้มไก่เนาะ
ต้มไก่
<laughs> ล้างผักก่อนพี่น้อง
ทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเด้อพี่พี เอฟซี
เออ
ทุกคน
กินต้มไก่นำกันเด้อพี่น้อง
ที่เข้ามารับชมพี่น้องเอ้ย
ผักกัน
วันนี้ก็มาเบิ่งพ่อกับแม่เพิ่น
สิล้าง จะเบิ่งแล้วบ่อยู่ในค่ะ
ต้มไก่เด้อพี่น้องยามเช้าๆพี่น้องเอ้ย อืมล้างผักบ่แม่ผักยังแม่นี่
อันนั้นผักอันนั้นผักบัว
ผักบัวบ่
แม่นแหละ อันนี้หันผักอัน
อืม
อันนั้นเด้ผักหอมป้อมอันนี้ค่ะพี่น้อง
หอมปอมเนาะ
บ่มี
พ่อกับแม่เพิ่นพี่น้อง
บ่ซอยบ่
บ่
หาหยัง
เอาพอทักทาย เอฟ ซีเนี่ยพ่อ
หาหยัง หาหยัง
เอามามานะ
ยัง
ไปดีพี่น้องไปกินยามเช้า
ไปกินหยังเด้
ต้มไก่
เอาหยังเดี๋ยวนี้
จะใส่บ่จะใส่ก่อน
เอายังบ่ได้ใส่ยังนะไปใส่เกลือเป็งนัวอยู่ใส่ละเป็งนัวก็ติด
ต้มไก่เด้อพี่น้องยามเช้าๆ อืม
ใส่แล้วเกลือมะขามอยู่ใส่
ไก่น้อยพี่น้องเอ้ย
มะขาม
ได้มาขามเนี่ย
ไก่น้อยบ่ไก่บ่ใหญ่ปานใดเนาะ
อันนี้เขาโหลฮะใส่ไม่นะฮะ ห้านมะขามในถุงยางขาดค่ะ
ซื้อขนมจีนมานำเด้อพี่น้องเอ้ย อืมจะกินข้าวปุ้นบ่นี่ กินข้าวปุ้นนำเด้อพี่น้องสองเมนูเนาะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อมากินข้าวปุ้นนำกันเด้อมันนี่ยามเช้าๆเด้อ
บายดีพี่น้องมาเด้อกินข้าวนำกัน กินข้าวปุ้นยามเช้า กินไปน้ำกินน้ำ
สบายดีพี่น้อง มาเด้อพี่น้องกินขนมจีนนำกันพี่น้องเอ้ย ขนมจีนใส่ซี้น ซี้นไก่
แม่
สูตรพ่อเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ย หนาวๆแล้วกินแบบนี้แซ่บเลยพี่น้องเข้ากัน
แม่
มักปานใดเลยรสชาติ เผ็ดหมดเลยเนาะ
เออปรุงมาเลย
เป็นต้นน้ำร้อนบ่หม้อนี้
ปรุงเลย
มื้อนี้สร้างเด่นก็ไปเฮ็ดงานคือเก่าพี่น้องเอ้ย บ่ได้มาเนาะ
ไปเห็ดอยู่วะ โอ้ย
อยู่วัดเนาะ
โอ้ยเนี่ยพอ
ซื้อโซ่มาผูกคอเจ้าเด้อ
อืม ยามาแล้ว มันบ่อยาก ไปใส่เลย ไม่เตะได้
เดือนสิบเดือนนั้นแม่นเดือนนี้เนาะ เอ็ดซะบ่เดือนสิบติ
เอ๊ะ หลวงเพื่อ
เดือนสิบเอ็ดแม่นบ่ว่าเดือนนี้
อืม
เดือนสิบเป็นลาว
เดือนสิบละ
เดือนสิบสากล
อืม มันตกสองเดือนเลยว่ะ
อืม
เป็ดท้องหุ่น เป๊ะ ที่ เป๊ะที่
แฮมจะกำมันน่ะดับไปแล้ว
ดูนะ
มา
บ่เพ่เนาะเนี่ยค่ะ โอ้ย เป็นตัวใหญ่มันบ่แพ้ไหม
กินนะพี่น้องเลย
ไป
พอกินหมดจะนอนล้นถ้วย
โอ้เขาว่าแล้ว
กินน้อยหนึ่งบ่ได้มื้อนี้ ตอนเช้ากินบ่จากลายมันแหละ
จะเป็นกระเพาะแล้วจะบอกกินข้าวแต่เช้า
บ่มันกินหลายบ่ได้ก็กินได้เล็กๆน้อยๆกินหลายก็มันคลื่นไส้ออกมาเลยอย่างนั้น
เร็ว ไปกินแล้วแล้วมันแล้วเลยนะ ตอนแรกคือกันดึกก็กินบ่ได้
แล้วก็กินบ่ได้
ดึกมันเด็ดขาดบอกว่าให้กิน
อืมเป็นหยังคลำบ่
ดึกกลางคืนเพื่อจะกินข้าว ไม่เคย
พี่น้องเอ้ย
พอละ
เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบขอลา พี่ พี เอฟ ซี ไปก่อนเด้อพี่น้อง ได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ในช่องบ่าวโตด Channel เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อพบพ้อในคลิปใหม่ๆพี่น้องเอ้ย
มาหอยกับพอลานเด้อ
ก็มื้อนี้ก็บ่มีหยังมากมายพี่น้องเอ้ยก็
แม่น
พ่อเพิ่นต้มหยังก็ขนมจีนเนาะ
แม่แหละ
ขนมจีนพี่น้องเอ้ย ตอนนั้นก็ต้มข้าวเปียกเนาะมันจะคือกับต้มข้าวเปียกนั่นแหละเนาะ
ใส่ไก่ ใส่ไก่
ต้มขนมจีน
ต้มไก่
ต้มไก่ใส่ขนมจีนเนาะซื้อขนมจีนมาใส่พี่น้อง ก็รสชาติก็บ่ต่างจากข้าวเปียกเลยเนาะคล้ายๆกัน ครับ นั่นแหละต้มมา
ตะกี้คนบ่ฮู้จักขนมจีนไปทำงานสามเดือนคนยังบ่ฮู้จักถามไผก็บ่จักว่าเขาปุ้น เขาบ่บอกเขาว่าบ่จัก
จ้ะ
พาไปเบิ่งตลาดไปซื้อแฟนโอ้ยขนมจีนเขาว่ะ
<laughs> เอาลาไปก่อนพี่น้องพบกันในคลิปหน้าเด้อพี่น้อง สบายดี